ครับเมื่อกี้ก็ผ่านไปหนึ่งต้นนะฮะเราตอนนี้เราก็มาดูอีกสักต้นนะฮะว่า ยางพาราที่ เขาตัดกันเขาทำกันยังไงนะครับ นี่ครับต้นนี้ ปริมาณน้ำยางก็ คล้ายๆกับต้นโน้นนะครับ ดูทางเดินนะครับ นี่ครับไล่มาไล่มา หนึ่งชั้นนะครับไปชั้นที่สองนะฮะ ใช้ได้ไหมครับ ชั้นที่สองขึ้นไปนะฮะ ไปเรื่อยๆนะฮะ โน่นครับ สามชั้นนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ายางสอยนะฮะยางสอย หรือภาษาบ้านเราภาษาใต้เรียกว่ายางฉอยนะฮะ ยางที่ใกล้จะ ล้มขายไม้นะฮะก็ต้องทำอย่างนี้นะฮะเพื่อความคุ้มค่านะครับเพราะว่าปริมาณน้ำยางถ้าตัดแบบธรรมดาจะได้น้อยนะครับ นี่ครับ